ตามกันต่อครับตี๋เล็กสายมันพันโหด มาดูคู่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ คู่ของป๋าเวงกับป๋าเบี้ยวนะครับที่เห็นนี่คือซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ฝั่งทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มครับ แคนดงบุรีรัมย์ครับ ลงไปอยู่ในหลุมนะครับป๋าเวง ลงไปอยู่ในหลุม ภารกิจบุกเบิก จุดนี้เป็นดินสมองล้วนๆครับ เล่นโหดอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ มีไม้ลงไปด้วย สามสี่ ท่อน ลงไปยืนครับ ลุยด้านล่างก็ตักดินสมองส่งขึ้นมา นี่ครับส่งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วป๋าเบี้ยวนะครับปกติก็จะยืนอยู่ตรงนี้ รับช่วงต่อตักเวียงขึ้นไปนู่น เมื่อมันเต็มหลุมนู่นก็ไปปัดครับ โกเบ เอส เค สองร้อย ปัดลงไปเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเดินกลับมาเข้าประจำตำแหน่งครับโดยมีต้นตาล มีกอไผ่นะครับ ยืนรับน้ำหนักตัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับ ซึ่งจับคู่ไว้น่าดูเลย ชั่วโมงนี้ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะบู๊กว่าคู่ไหน ระหว่างคู่ของป๋าเจาะกับเสียทัศน์ ซึ่งบอกเลยว่า ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวครับ ส่วนคู่ของป๋าเหวงกับป๋าเบี้ยวนี่ก็ มาชมไปด้วยกัน จะบู๊ โหดแค่ไหนครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็ลุ้นใจตุ้ม ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันแล้วครับ โดยเฉพาะข้างล่างครับข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ข้างล่างนี่หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับเอาป๋าเอง ขยับเดิน ถ้าไม่มีไม้อาจจะอยู่ครับ ต้องมีไม้ไปด้วย เป็นดินสมองนะครับ ไม่มีดินผสมเลยตรงนี้ เล่นขี้เลนอย่างเดียว ขี้เลนในที่นี้ก็คือเลนจากดินสมองนี่แหละครับ มันเละเป็นโจ๊กเลยครับ ป๋าเบี้ยวกลับเข้ามา ต้นตาลต้นไม้ครับ เตรียมรองฐานยืนดีๆ ฐานยืนจะต้องมั่นคงครับ เพราะว่าถ้าไม่มั่นคงแล้ว อาจจะเกม อาจจะยืนได้แต่ทำงานไม่ได้ แล้วก็จะติดลมในที่สุดละครับ ไม่ว่าตำราหน้าไหนก็ถูกนำมาใช้กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างหมดแล้วครับ เรื่องการติดลมนั้นชินแล้วนะครับ ชินชากันหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีกแล้วครับ หัวใจนี่เกินร้อยทั้งคู่ เรียกได้ว่าทั้งสี่ขุนพลของฟ้าบันดาลก่อสร้างเนี่ย ได้ใจพี่น้อง ท่านผู้ชม และก็ เหล่าบรรดานักขุดทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นอย่างดีแล้วครับ บุก แบบนี้เขาเรียกบุกไม่เลิก พยายามจะวางฐานดีๆนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นตาล โคนนั้นจะใหญ่ พยายามจะปัดโคนนะครับมาฝั่งที่ ตัวรถนั้นเอียง ขยับเดินครับ ป๋าเวง ควานหาไม้ต่อ ในส่วนของป๋าเบี้ยวก็ลุยแล้วครับ เข้าประจำตำแหน่งได้แล้วลุยครับไม่รีรอครับ ตักขี้เลนไปเดี๋ยวมันก็ ไหลไปลงหลุมครับ เนี่ยหลุมอยู่ตามแนวต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นดินหรือเป็นเลนจะต้องขุดออกอย่างแน่นอนครับ ไม่รู้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ฝั่งไหนโหดกว่ากันนะคู่นี้ เท่าที่ดูแล้วข้างล่างก็น่าจะได้ลุ้นกว่าละครับ นี่คือการเช็คระยะ นะครับเช็คระยะว่าตักฝั่งนู้นมาแล้วเอื้อมมาเนี่ยมันจะถึงฝั่งนี้หรือเปล่า ดูแล้วไม่น่าจะถึง เมื่อไม่น่าจะถึงครับ ปัดไม้มาอีกครับ แน่นอนว่าป๋าเวงจะต้อง เบี่ยงตัว เข้าประชิดฝั่ง ด้านนี้แน่นอน นี่ครับ บิดมาบิดมา ก็จะเป็นต้นทูบนะครับ เขียวขจีทีเดียว บ่งบอกได้เลยว่าความอุดมสมบูรณ์ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มแห่งนี้ มันเป็นยังไง ไอ้สีเขียวๆนี่นะครับ ข้างล่างนั้นน่ากลัวสำหรับรถขุด อ้าวลุยแล้วครับ ได้เวลาลุยแล้ว ถอยออกมาห่างๆก่อนเดี๋ยวกระดกเดี๋ยวโคลนกระเด็นใส่ อ่าป๋าเวง เอาคุยกันก่อนครับคุยกันก่อน ป๋าเบี้ยว เขมรทั้งคู่นะครับภาษาต่างประเทศครับ ป๋าเวงบอกว่าให้ ป๋าเบี้ยวนะครับ ทำถนนเข้ามาใหม่เลย นี่มามาบริเวณจุดนี้ครับ มารับช่วงต่อใหม่เพราะว่าป๋าเวงนั้น จังหวะที่ขุดนั้นผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่ามันจะต้องเดินหน้าต่อ อ่าป๋าเบี้ยวรับทราบครับ เดี๋ยวไป เคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วก็ทำทางเข้ามาใหม่ ในช่วงนี้ครับ เราก็จะพักเบรกกันไว้เพียงเท่านี้ให้ป๋าเบี้ยว ทำถนนเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปดู คู่หูสายโหดตัวจริง ระหว่างป๋าเจาะ กับเสียทัศน์ กันต่อครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ระหว่าง คู่ของป๋าเบี้ยวกับ คู่ของป๋าเวง นะครับเสียทัศน์ป๋าเจาะ รออยู่ครับ ฝั่งนู้นนะโหดของจริง ตามต่อช่วงหน้าครับสวัสดีครับ